ไม่เดินมาตรงนี้ระวังเดินระวังนิดนึงเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มโอเค
ลองสัมภาษณ์สิ
เดี๋ยวล้มครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
ฮัลโหลอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อโทรหาผัว
ขยับไปขยับไปโอเค
ผัวชื่ออะไรฮะ อ๋อนันทนากร
ฮะ
เมียโทรมา
ไม่มี
ที่คุยกับพ่อวันนั้นไงลูก
ไม่มี
นี่
เดี๋ยวมีหมอลำแถมอีกนิดนึง
ออกจักหน่อยจักหน่อยอีหล่ะซัดไป
บอสโจคะถามแม่ปองบ่ฮับหนูก็ฮับหนูไปอยู่สาวหน่อยน้ำเด้อจ้า
นี่
อ้าว สำหรับเรื่องนี้พ่อโจก็
ว่าจังไหนเนาะ
ขอบคุณสำหรับทุกจิตใจบัตรทุกใบนะครับผม
<laughs>
ถ้าแม่ปองบ่ฮับแม่นบ่นี่ถ้าแม่ปองบ่ฮับ
จ้าหนูพร้อมไปกับสาวหน่อยเลย
ยายแหลมเฮาพิจารณาว่ายายแหลม แอนอรดีกับสุสายใยสิบ่ตกงานซะบ่มัน
ถิ่มกีตาร์เลยทางนี้ ถิ่มกีตาร์
สาวน้ำพองมายืนให้ ในงานใหม่ เมืองขอนแก่น พ่อแม่ปล่อยมาน้ำแฟน ถือเขาวางปล่อยไว้ บ่มีใด ว่ารับคืน นี่น้อ
อย่าเอาอย่าเอาอย่าเอาเสียผมบอสโจอย่าเอาอย่าเอา
ขอบคุณค่ะ
เธอมาต้องมาเบาเลย ฉันบอกเธอหลายครั้งแล้วนะ ว่าเธอเฮ็ดจังซี่ได้ยังไงฮะ
เป็นจังไหนเนาะ
ห้องเรียนบทบาทยังวะ
เอาอย่าอยู่ รับไหมครับรับไหมเอาบอสโจพูดหน่อยบอสโจคุยหน่อยฮะเป็นไงบ้าง
รับครับ รับอยู่แล้วครับ พ่อโจครับคนนี้ฮะการลำการร้อง
การรำเป็นไงบ้าง
น้องนี่เป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
เป็นคนยโสธรจ้ะ
โอ้
อ๋อเป็นคนยโสธร
แต่ไปเรียนอยู่กรุงเทพ
อ๋อแต่ไปเรียนอยู่กรุง้เทพ
โอ
จ้ะ
เอาไม่ให้ยายแหลมเนี่ยจากนี้เสียงยายแหลมตอบโต้
ถ้าบอสโจบอรับเสือขาวก็รับเสือขาวสุดท้ายก็ได้ครับ
เดี๋ยวให้ยายแหลมพิจารณาลองเสียงกันยายแหลมเอา
ยายแหลม ว่าจังไดลูกร้านล่องแร้ว
เสียง เสียงดีเสียงดีตอนแหล่
ขอบคุณค่ะ
ตอนแหล่แก้วเลย
ครับ
ตอนลำนี่30 40
อ๋อต้องฝึกอีกเนาะยายแหลม ครับ
ตามนั่น
มือ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้
คนจริงไม่พูดเยอะ
บอคือจังแล้วฝ่าไปงบเลขเนี่ย มันหนามีเลขนะมือนี้
เดี๋ยวไปกินอาหารญี่ปุ่นร้านไดโซเด้อขออนุญาตเป็นเจ้าภาพเอง
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเจ้าของร้านเขาให้กินฟรี
เพราะว่า เรียก
ซื้อเลนซื้อบ้างไหนล่ะซื้อเลนบ้างไหน
ซื้อบินจ้ะ
น้องมิ้นต้องเป็นมินตราธนากรเนี่ยจะเหมาะมาก
มินทาธนากร
เอาเชิญคนต่อไปครับผม
อย่าไปใกล้กันหลาย
แหม
ยายแหลมสอนมาเนี่ยยายแหลมสอนมา
เด้อคนยโสอะ